ค่ะ ตอนนี้พามา ทานบะหมี่ค่ะ บะหมี่เป็ด หมูไอ่ค่ะ หมูไอ่ หมูไอ่ ดูสิคะ มีข้าวหน้าเป็ดย่าง ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบค่ะ ขาหมูก็มีค่ะ มีเยอะจังเลย ขาหมูก็มี อ่าฮะ เดี๋ยวต้องลองหมูกรอบด้วยดีกว่า ดูหม้อสิคะใส่หม้อค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาต ก่อน โอเค ร้านนี้มีชื่อเสียง ด้านนี้เป็นขายอะไรคะ
เตี๋ยวหมูเตี๋ยวค่ะ
อ๋อ
เป็ดเป็ดหมูเป็ดย่าง
ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณแก้ว สวัสดีค่ะ ตอนนี้พามา ร้าน เป็ดหมูไอ่ค่ะ อำเภอโพธารามราชบุรีค่ะ โอ้โห แต่นอกจากจะมีเป็ดแล้วยังมีข้าวหมูแดงด้วยนะคะ ข้าวขาหมูอีกค่ะ โอเค มีขนมด้วย มีตะโก้ด้วยค่ะ มีตะโก้ด้วย โอ้โห มีตะโก้ด้วย เห็นไหมคะ ขายดีค่ะ โอเค ตัดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ โอเค